ร่างกายพร้อม ตะวันฉาย โชว์สภาพสุดฟิตก่อนชิงคิกบ็อกซิ่ง มาซาอากิ ศึก ONE 172 ตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ มั่นใจพร้อมฝ่าด่านแกร่งมาซาอากิโนอิรินักสู้คนดังเจ้าถิ่นวัย 31 ปีบุกไปคว้าเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลมาครองในศึก ONE 172 ที่จะถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลกจากสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 68 สำหรับตะวันฉายมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการชกติกาคิกบ็อกซิ่งใน ONE เมื่อสามารถเก็บชัยได้ทั้งสองไฟท์ที่พบกับดาวิดคิเรียจากจอร์เจียและโจณัฐวุฒิตามลำดับซึ่งผลักดันให้เจ้าตัวก้าวขึ้นมามีโอกาสกลายเป็นแชมป์โลก2กติกาคนถัดไปอยู่ในเวลานี้ขณะที่ไฟท์ล่าสุดเจ้าของฉายาสายดาราเพิ่งโชว์ผลงานเยี่ยมรักษาเข็มขัดมวยไทยครั้งที่ 4 ได้สำเร็จด้วยการเอาชนะทีเคซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันได้แบบเบ็ดเสร็จในศึก ONE 170 เมื่อวันศุกร์ที่ 24 ม.ค.ที่ผ่านมาและเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาได้เปิดค่ายมวยต้นสังกัดพีเคแสนชัยมวยไทยยิมย่านพระราม 3 โชว์ความฟิตให้กองทัพสื่อมวลชนได้เก็บภาพพร้อมทั้งให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมล่าสุดก่อนบุกเยือนแดนซามูไรขึ้นชกไฟท์สำคัญกับนักชกคิกบ็อกซิ่งชั้นนำระดับโลกอย่างมาซาอิกิผมเคยชกคิกบ็อกซิ่งมาแล้ว 5 ครั้งใน ONE 2 ครั้งและที่จีนอีก 3 ครั้งถึงเวลาที่ผมจะได้ทำอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะเป็นแชมป์โลก 2 กติกาให้ได้ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องวิตกกังวลอีกแล้วต้องลุยอย่างเดียวหลังชนะพี่ซุปเปอร์บอนผมพัก 2 สัปดาห์แล้วกลับมาซ้อมต่อทันทีน้ำหนักตอนนี้ไม่มีปัญหาสภาพร่างกายอยู่ที่ 70-80% ช่วงที่เหลือผมเร่งเต็มที่พร้อมไปสู้แบบเกิน 100% แน่นอนการเจอกับมาซาอากิในครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าอย่ามองข้ามเขาเด็ดขาดเพราะแข่งในบ้านของเขาและสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เขามีประสบการณ์มากกว่าด้วยเขาต้องซ้อม 200% และสู้ตายแน่นอนผมประมาทไม่ได้เลยจริงๆอย่างไรก็ตามการสลับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งนี้ตะวันฉายมองว่าตัวเองยังมีอีกหลายจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขโดยได้รับการติวเข้มจากทั้งเทรนเนอร์หวังรวมถึงแชมป์โลก ONE 2 กติกาอย่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยช่วยดูแลอย่างดีเหมือนเดิมผมยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยถนัดชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งมากนักสิ่งที่ผมชอบทำบ่อยๆอย่างจับขาหรือฟันศอกบางทียังไม่อยู่เลยเผลอตัวทำลงไปทำให้เวลาโดนเตือนแล้วรู้สึกเกรงไม่กล้าออกอาวุธเต็มร้อยก็เลยต้องพยายามฝึกเล่นเชิงให้ชินมากที่สุดผมปรึกษากับพี่หวังตลอดว่าต้องชกในรูปแบบไหนและดูเทปการชกของมาซาอากิอย่างละเอียดส่วนพี่พระจันทร์ฉายก็คอยช่วยสอนเสริมให้อยู่ตลอดไฟนี้ผมเตรียมอาวุธเป็นพิเศษมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเห็นแน่นอนครับนอกจากนี้ตะวันฉายยังประกาศชัดเจนว่าหากเขาสามารถทำความฝันเป็นแชมป์โลก ONE 2 กติกาเป็นจริงได้ในครั้งนี้ก็พร้อมที่จะชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งจากซุปเปอร์บอนเป็นหมุดหมายต่อไปถ้าผมชนะมาซาอากิแล้วได้เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลก็ต้องขอไปท้าชิงเข็มขัดจากพี่ซุปเปอร์บอนเพราะก่อนหน้านี้เขาได้สิทธิ์มาชิงเข็มขัดมวยไทยจากผมไปแล้วให้ผมได้ลองชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งจากเขาดูบ้างน่าจะสนุกดีครับศึก ONE 172 วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 68 เริ่มเวลา 14 นาฬิการับชมสดในรูปแบบ Pay Per View PPV เท่านั้นกดซื้อที่ลิงก์ visit.onef.com/one172ppv พร้อมติดตามข่าวสารของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth